เวลาเราเปิดข่าวสงครามเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นภาพความเสียหาย ความสูญเสียใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังภาพพวกนั้น ใครกันที่กำลังทำเงินมหาศาลอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับ สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเลือด หรือ blood economy คือมันเป็นกลไกที่ซ่อนอยู่หลังความขัดแย้งทั่วโลกเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 2024 ปีเดียวเลย งบประมาณทางทหารทั่วโลก พุ่งไปถึง 2.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
คือมันเป็นตัวเลขที่แบบจินตนาการไม่ออกเลยจริง ๆ คำถามคือเงินทั้งหมดนี้มันไหลไปไหน ใครได้ ใครเสีย แล้วมันเปลี่ยนโลกของเราไปยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันไม่ได้แบบสร้างกำไรให้ใครสุ่มๆ แต่มันเป็นระบบเลย มันมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากที่เราเรียกกันว่า กลุ่มบริษัทอุปถัมภ์รัฐ และอุตสาหกรรมทหาร หรือ Military Industrial Complex คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อขายอาวุธนะคะ แต่มันคือเครือข่ายอิทธิพลที่โยงใยกันหมด ทั้งบริษัทเอกชน รัฐบาล แล้วก็กองทัพ เพื่อให้แน่ใจว่ากระแสเงินทุนมหาศาลนี้ มันจะไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา
โอเคครับ นี่เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เอาชิ้นใหญ่สุดก่อนเลย อุตสาหกรรมอาวุธ ข้อมูลล่าสุดบอกว่า รายได้ของบริษัทอาวุธ100อันดับแรกของโลกปีล่าสุดนี่เกือบเกือบ7แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
แน่นอนว่าพอพูดแบบนี้ทุกคนก็จะนึกถึงพวกยักษ์ใหญ่เจ้าประจำอย่าง Lockheed Martin หรือ Boeing ของอเมริกาที่ยังกินส่วนแบ่งไปเกือบครึ่งหนึ่ง แต่ข้อมูลที่เราได้มาเจาะลึกกันวันนี้ มันมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นซ่อนอยู่
ถูกต้องค่ะ พวกบริษัทยักษ์ใหญ่ 5 เจ้าที่เรียกว่า Big Five เนี่ยยังเป็นผู้เล่นหลักก็จริง แต่story ที่แท้จริงของปีนี้ไม่ใช่ว่าใครอยู่บนสุด แต่คือใครที่กำลังปีนขึ้นมา แบบก้าวกระโดดต่างหากค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก เราไม่ได้กำลังพูดถึงบริษัทอเมริกัน แต่เป็นบริษัทอย่างเชโกสโลวาเกียกรุ๊ปจากสาธารณรัฐเช็กนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
แต่รายได้พุ่งขึ้นเกือบ 200%
200%เลยนะคะ
ครับ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือ พวกเขากลายเป็นแหล่งผลิตกระสุนปืนใหญ่ที่สำคัญส่งให้ยูเครน หรือที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ SpaceX ของ Elon Musk เดี๋ยวนะครับ SpaceX นี่ไม่ใช่บริษัทอาวุธโดยตรงนี่ครับ
ไม่ใช่โดยตรงค่ะ แต่นี่แหละคือภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่ที่ชัดเจนที่สุด รายได้ส่วนที่เกี่ยวกับทหารของ SpaceX โตขึ้นกว่า 100%เพราะระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม Starlink ของเขา กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากในสนามรบไปแล้ว
อ๋อ มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าสงครามตอนนี้ไม่ได้ต้องการแค่รถถังหรือเครื่องบินรบ แต่มันต้องการกระสุนจำนวนมหาศาล และที่สำคัญคือเครือข่ายการสื่อสารที่เชื่อถือได้ ซึ่งเทคโนโลยีพลเรือนกำลังถูกดึงเข้ามาในสนามรบเต็มๆเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือสมรภูมิมันเปลี่ยนไปจริง ๆ แต่การเติบโตของผู้เล่นหน้าใหม่พวกนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับผู้เล่นเจ้าตลาดเดิมๆบ้างไหมครับ
มันกำลังชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่เลยครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตการขยายกำลังการผลิตของชาติตะวันตก เดี๋ยวนะครับ วิกฤตการผลิต หมายความว่ารวยขึ้นแต่ผลิตของไม่ทันใช้เลยครับ มันฟังดูย้อนแย้งนะ
ย้อนแย้งมากค่ะ แต่เป็นเรื่องจริง ลองดูตัวเลขเปรียบเทียบอันนี้นะคะ ในปี 2024 เนี่ย รัสเซียสามารถผลิตกระสุนปืนใหญ่ได้ประมาณ 3 ล้านนัด
3 ล้านนัด
ค่ะ แต่กลุ่มนาโต้ทั้งหมดรวมกันผลิตได้แค่ 1.2 ล้านนัด ทั้งที่เศรษฐกิจโดยรวมใหญ่กว่ากันไม่รู้กี่เท่า
โอ้โห ตัวเลขนี้คือ น่าตกใจมากจริง ๆ ครับ เป็นไปได้ยังไงที่ชาติตะวันตกที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า กลับผลิตของพื้นฐานอย่างกระสุนปืนใหญ่ได้น้อยกว่า มันติดขัดตรงไหนกันแน่ครับ
มันเกิดจากโครงสร้างของอุตสาหกรรมเองเลยค่ะ คือตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมอาวุธของตะวันตก ถูกผูกขาดโดยบริษัทไม่กี่เจ้า ซึ่งเขาเน้นทำกำไรสูงสุด ลดต้นทุนให้เหลือน้อยที่สุด มันก็เลยเกิดระบบ supply chain ที่ซับซ้อนแต่เปราะบาง
อ๋อ ครับครับ
พอเกิดสงครามที่ต้องใช้ของเยอะๆ แบบปัจจุบันขึ้นมาจริงๆ มันเลยขยายกำลังการผลิตไม่ทัน แถมยังมีจุดอ่อนเชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่มาก คือการพึ่งพาวัตถุดิบจากจีน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างพวกแร่หายากที่ 91%ของการสกัดมาจากจีน หรือแบตเตอรี่ที่นำเข้ากว่า 70%ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า เครื่องจักรสงครามของตะวันตก ถูกสร้างมาเพื่อการวิ่งระยะสั้นที่ทำกำไรสูงสุด ไม่ใช่สงครามยืดเยื้อระยะยาว ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ผมสงสัยหนักขึ้นไปอีกว่า ในเมื่อมีปัญหาเชิงโครงสร้างขนาดนี้ทำไมงบประมาณทหารถึงยังถูกอัดฉีดเข้าไปมหาศาลอยู่เรื่อยๆ แม้หลายประเทศจะเป็นหนี้บานเบ้อ มันต้องมีกลไกทางการเมืองอะไรบางอย่างที่แข็งแกร่งมากๆอยู่เบื้องหลังแน่ๆ
คุณจับถูกจุดแล้วค่ะ มันคือเรื่องของอิทธิพลทางการเมืองล้วน
ผมนึกถึงคำว่าประตูหมุนหรือ revolving door เลยครับ มันเหมือนกับทีมฟุตบอลไปจ้างกรรมการจากนัดชิงปีที่แล้วมาเป็นโค้ชเลย
ๆ ค่ะ
คือรู้ทั้งกติกา รู้ทั้งจุดอ่อนคู่แข่ง แถมยังมีเบอร์โทรของกรรมการคนอื่นอีกต่างหาก ข้อมูลบอกว่าปีล่าสุด อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในสหรัฐ ทุ่มเงินไปกับล็อบบี้เกือบ 160 ล้านดอลลาร์
อืม
และที่น่าสนใจคือนักล็อบบี้กว่า 60%คืออดีตเจ้าหน้าที่รัฐหรือนายพลที่เกษียณแล้ว ก็หมุนตัวมารับงานกับบริษัทอาวุธทันที
ใช่เลยค่ะ และอิทธิพลมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การล็อบบี้ในสภา มันลึกกว่านั้นอีก คือการเข้าไปสร้างความคิดและกำหนดวาทกรรม ผ่านสถาบันที่เรียกว่าคลังสมองหรือ Think Tanks คือมีข้อมูลว่าสถาบันวิจัยชั้นนำ 50 แห่งในสหรัฐ ได้รับเงินสนับสนุนจากกระทรวงกลาโหมและบริษัทอาวุธ รวมกันกว่า 67 ล้านดอลลาร์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองค่ะ
แต่ถ้ามองอีกมุม มันก็เป็นหน้าที่ของสถาบันพวกนี้ใช่ไหมครับ ที่จะต้องจำลองสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เพื่อเตรียมความพร้อมของประเทศ เราจะลากเส้นแบ่งระหว่างการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ที่เป็นกลาง กับการตลาดเพื่อขายของให้บริษัทอาวุธได้อย่างไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เส้นแบ่งมันบางมากจริง ๆ แต่เมื่อเราเห็นว่าสถาบันที่ได้รับทุนสนับสนุนจากบริษัทอาวุธ มักจะผลิตงานวิจัยหรือแบบจำลองสงครามที่สรุปออกมาว่า เราต้องการอาวุธชนิดใหม่เพิ่ม หรือเราต้องเพิ่มงบประมาณทหารเพื่อรับมือกับภัยคุกคาม X
อ๋อ
มันก็อดตั้งคำถามถึงความเป็นกลางไม่ได้ มันคือการสร้างความต้องการเทียมขึ้นมาในตลาด เพื่อให้สินค้าของสปอนเซอร์ตัวเองขายได้ เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ธุรกิจของตัวเองเติบโต
โอเค พอเห็นภาพแล้วครับ มันคือเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบมาก เริ่มตั้งแต่สร้างความต้องการผ่าน think tank แล้วก็ใช้ล็อบบี้อิสไปปลดล็อกงบประมาณจากรัฐบาล เป็นวงจรปิดที่หมุนไปเรื่อยๆ แต่เครื่องจักรสงครามนี้มันไม่ได้เดินด้วยกระสุนกับระเบิดอย่างเดียว มันต้องใช้พลังงานด้วย ซึ่งก็นำเราไปสู่ตลาดพลังงาน อีกหนึ่งเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจเลือด
ถูกต้องค่ะ สนามรบทางเศรษฐกิจมันกว้างกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมาก
ในขณะที่พวกเราส่วนใหญ่บ่นเรื่องค่าไฟค่าแก๊สที่แพงขึ้น ข้อมูลบอกว่าบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ 5 เจ้าของโลกทำกำไรรวมกันไปเกือบ 3 แสนล้านดอลลาร์
ค่ะ
ในเวลาแค่ 2 ปีหลังสงครามยูเครนปะทุ มันเป็นตัวเลขที่มหาศาลจริงๆ
อืม
และในทางกลับกัน รัสเซียที่เคยเป็นผู้เล่นหลักในตลาดนี้ กลับเจ็บหนัก จนต้องหันไปใช้สิ่งที่เรียกว่ากองเรือเงา หรือ Shadow Fleet เพื่อแอบขายน้ำมันเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร
และสิ่งที่น่าสนใจคือ สงครามครั้งนี้มันได้เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสนามรบการเงินด้วย โดยเฉพาะบทบาทของคริปโตเคอเรนซีซึ่งกลายเป็นดาบสองคมที่ทรงพลังมากค่ะ
ดาบสองคม หมายความว่ามันถูกใช้จากทั้งสองฝั่งเลยแหละครับ เหมือนเป็นพื้นที่สีเทาที่ใครจะหยิบไปใช้ทำอะไรก็ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะสำหรับฝั่งยูเครน คริปโตกลายเป็นเครื่องมือระดมทุนที่เปลี่ยนเกมไปเลย เขารับบริจาคได้กว่า 225 ล้านดอลลาร์ทั่วโลกอย่างรวดเร็ว เอาไปซื้อโดรน ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ได้ทันที ในช่วงที่ระบบธนาคารแบบเดิมอาจจะช้าหรือถูกตัดขาด
ครับ
แต่ในทางกลับกัน ฝั่งรัสเซียก็ใช้คริปโตเป็นช่องทางหลักในการหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรทางการเงิน มีการใช้ stablecoin อย่าง USDT จ่ายค่าสินค้านำเข้าจากจีน หรือที่ล้ำไปกว่านั้น คือบริษัทพลังงานอย่าง Gazprom เอาไฟฟ้าที่ได้จากก๊าซส่วนเกินที่แท่นขุดเจาะมาใช้ขุดบิตคอยน์
โห
มันคือการเปลี่ยนพลังงานที่สูญเปล่าให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่นอกระบบการเงินโลกไปเลยค่ะ
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ มันคือการสร้างระบบเศรษฐกิจคู่ขนานขึ้นมารอบๆ ความขัดแย้งเลย พอได้เห็นภาพตั้งแต่การผลิตอาวุธ การล็อบบี้ตลาดพลังงาน มาจนถึงการเงินดิจิทัลแบบเนี้ยมันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า แล้วถ้าการสู้รบมันจบลงล่ะครับ ระบบเศรษฐกิจนี้มันจะหายไปเฉยๆ หรือว่ามันจะแปลงร่างไปเป็นอย่างอื่นต่อ
มันจะแปลงร่างค่ะ และกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากด้วย นั่นคือธุรกิจการบูรณะฟื้นฟู
แน่นอน อย่างกรณีของยูเครนมีการประเมินว่าต้องใช้เงินฟื้นฟูประเทศในอีก 10 ปีข้างหน้า สูงกว่า 5 แสนล้านดอลลาร์
ค่ะ
ซึ่งเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock กับ JP Morgan เข้ามาตั้งกองทุนเพื่อการพัฒนายูเครนรอไว้แล้ว
อืม
มันเหมือนกับว่าซากปรักหักพังของสงครามกำลังจะกลายเป็นเหมืองทองคำแห่งใหม่สำหรับกลุ่มทุนอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นเฟสสุดท้ายของวงจรเศรษฐกิจเลือด
ถูกต้องค่ะ มันคือวงจรที่สมบูรณ์แบบ ทำลาย แล้วก็สร้างใหม่ โดยมีกำไรในทุกขั้นตอน
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ความเชื่อนั้นมันยังเป็นจริงอยู่ไหมครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ และคำตอบสั้นๆ คือไม่จริง หรืออย่างน้อยก็เป็นความจริงแค่เสี้ยวเดียว กรณีสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสถานการณ์ที่พิเศษและไม่เหมือนใคร อย่างแรกคือ สหรัฐมีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์มหาศาล คือ แผ่นดินแม่ไม่เคยถูกโจมตี โครงสร้างพื้นฐานไม่เสียหายเลย แต่กลับกลายเป็นโรงงานของโลกที่ผลิตทุกอย่างป้อนให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร
หมายความว่าในขณะที่ประเทศอื่นกำลังพัง สหรัฐกำลังผลิตของขายเต็มกำลัง
ใช่ค่ะ และประเด็นที่คนมักจะเข้าใจผิดคือ เศรษฐกิจสหรัฐที่บูมหลังสงคราม ไม่ได้มาจากงบของรัฐบาลเป็นหลัก แต่มาจากการระเบิดของความต้องการสินค้าที่ถูกอั้นไว้ของภาคเอกชน
อ๋อ
คนที่เก็บเงินมาตลอดช่วงสงคราม พอสงครามจบก็แห่ออกมาซื้อบ้านซื้อรถซื้อของทำให้การลงทุนภาคเอกชนพุ่งขึ้นมหาศาล ในขณะที่ถ้าเราไปดูสภาพของโซเวียตหรือยุโรปที่บ้านเมืองพังพินาศผู้คนล้มตายเป็น 10 ล้านคน จะเห็นภาพชัดเจนว่าต้นทุนที่แท้จริงของสงครามมันเป็นหายนะขนาดไหน
ถ้าอย่างนั้นเราจะสรุปภาพรวมของเศรษฐกิจเลือดนี้ให้ชัดๆ ได้ว่าอย่างไรครับ
สรุปให้ชัดที่สุดก็คือ สงครามดีต่อธุรกิจบางประเภท แต่เป็นหายนะต่อเศรษฐกิจมหภาคค่ะ
ครับ
กำไรมหาศาลที่เราเห็นในบริษัทอาวุธ บริษัทพลังงาน หรือบริษัทก่อสร้าง มันไม่ใช่การสร้างความมั่งคั่งใหม่ขึ้นมา แต่มันคือการโยกย้ายงบประมาณของรัฐ ซึ่งก็คือเงินภาษีของประชาชน ไปเข้ากระเป๋าของบริษัทเอกชนไม่กี่แห่ง
อืม
แต่ในภาพรวมของประเทศต้นทุนที่แท้จริงของสงครามคือการทำลายล้างทั้งผลิตภาพ ทุนมนุษย์ และที่สำคัญที่สุดคือต้นทุนค่าเสียโอกาส เงินหลายล้านล้านดอลลาร์ที่หายไปกับงบประมาณทหาร แทนที่จะถูกนำไปใช้พัฒนาการศึกษา สาธารณสุข หรือนวัตกรรมที่ยั่งยืน
พอฟังแบบนี้แล้วภาพชัดเจนมากครับ วันนี้เราได้เจาะลึกเข้าไปเห็นเครือข่ายที่ซับซ้อนของเศรษฐกิจเลือด ตั้งแต่อุตสาหกรรมอาวุธ ที่ขับเคลื่อนด้วยอิทธิพลทางการเมือง ไปจนถึงสมรภูมิพลังงานและการเงินดิจิทัล และจบลงที่ธุรกิจการบูรณะฟื้นฟู มันเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ในตัวเองจริง
ในโลกที่เชื่อมโยงกันสูงแบบทุกวันนี้ ต้นทุนของสงครามมันสูงกว่าในอดีตมากค่ะ แต่เมื่อมันเกิดขึ้น กลุ่มผลประโยชน์ที่วางโครงสร้างเหล่านี้ไว้ ก็จะยังคงเป็นผู้ชนะเสมอ ท่ามกลางความสูญเสียของคนส่วนใหญ่ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ๆ ครับ
เมื่อเส้นแบ่งระหว่างเทคโนโลยีพลเรือนกับการทหารมันเริ่มจางลงเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นในกรณีของ SpaceX และ Cryptocurrency ในอนาคตข้างหน้า โฉมหน้าของเศรษฐกิจเลือดจะวิวัฒนาการไปในทิศทางไหน และใครจะเป็นผู้เล่นรายใหม่ที่เราคาดไม่ถึง ที่จะก้าวเข้ามาในสนามรบแห่งผลประโยชน์นี้คะ